ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
ไม่มีให้น้องเฉยๆแล้วครับแบบว่าน้องเห็นลำหมดไฟพี่ให้ไปแล้วตีเลย เอาไปขายแบบ เอาสว่านไปขาย แล้วเดี๋ยวมาขึ้นบวกปืนต่อเนี่ย มีไหมพี่ อย่างเงี้ย สาวเราเจ็บคอว่ะ แต่อยากอยากอะฮะแต่ถ้าทำได้ก็ทำแต่ก็นะ ไอเลสมี quest มีคนจะให้ quest มาจีบสาวจีบอะไรเนี่ย มีเขียวขาวๆไหม
อะไรนะ ให้ quest จีบสาว
ไหมเออให้กูเนี่ยมีขาวๆอ่ะ
ให้ให้สาวสาว
ให้กูเนี่ยหาสาวๆอ่ะมีสาวอ่ะเสียงขาวเลยอะ
สาวเสียงขาว ไม่ค่อยยุ่งกับผู้หญิงเลย
เอาดีๆนะ
นะครับผมไม่ค่อยยุ่ง
แชร์จออยู่หรือเปล่า
แชร์จอ
แกล้งแกล้งเน็ตหลุดก่อนเอานี้ก่อน
ไม่ มีไม่มีครับไม่มีผมไม่ค่อยยุ่งกับผู้หญิง
โอ้โหแล้วพี่แจ็คให้มาจริง เอาดีๆพี่แล้วพี่แจ็คเขาให้มาจริงเนี่ยสองพันห้าเนี่ย
เอาให้ผมด้วย
โอ้โห
งั้นผมพาไปจีบเลยบอสคนครึ่งไหม
คนครึ่งเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดี๋ยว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 กูเติมแพ็คเก้าเก้าให้อ่ะ
โอ้เอามาทำไมอ่ะ
เอาเอาดูถูกเหรอ
เอา
แหมร้อยหนึ่งยังไม่มีตังค์ซื้อเกมไอ้เชี่ยสักเก้าเก้าบาทบอไม่เอาไอ้ควย
เอาไม่ใช่ว่าแบบไม่ไม่อยากเติมแล้วผมมีเยอะแล้วบอสให้มาก็เยอะแล้ว
อ่ะงั้นไปงั้นไปก่อนนะ
เอ้าคืออะไร
พี่เขาเป็นไร
เอ็น ไอ เอ็น ไอ
ไม่ไม่ได้
อันนี้สัมภาษณ์ได้ไหมครับสัมภาษณ์ได้ไหมคนนี้สัมภาษณ์
ได้ ค่ะ
ถามก่อนมีแฟนไหมครับ
ไม่มีค่ะ
อ๋อโอเคได้ครับได้ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ไม่เป็นไร
เอาอ๋อ คือสัมภาษณ์แต่แบบคนไม่มีแฟนอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับใช่ครับใช่ได้ไหมล่ะครับ
ว่าไงนะคะ
ได้ไหมสัมภาษณ์ได้ไหมครับ ขอคุยได้ไหม
ได้ค่ะ ได้ได้
ดูพี่ตั้งกล้องนะ
ครับ
หน้าม้าเตรียมตบมือนะหน้าม้า
กดตบมือได้ไงอ่ะ
ไหนไม่อะต้องมีไม้
ตบหัวแทนได้แทน
ไม่มีครับเนี่ยไม้อยู่ข้างๆผมเนี่ยหมูตัวเนี้ย
อ๋อ โอเค
เหมือนที่คุณมีอ่ะ
แล้วไม่มีใครถือถืออันนี้ไม่เหรอ ที่มันมันลอยลอยๆมันหัว
เอาไม้บอสออกมาเลยครับ
ผมไม่ผมไม่ผม
มันสูงบนหัวอะ
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
พี่ชายพี่ชายตบเลย
ไม่รู้พี่
อ๋อตบมือให้ไงครับตบมือตบมือให้
อยู่ที่ท่าเลยปะ
หน้าม้า
อ๋อเออตบเบาวันนี้ได้ไหมครับ พอดีเสียงเดซิเบลมันดังเกิน
โอ้
หาเจอป่ะครับ ไม่ไม่เจอไม่เป็นไรครับ
ผมกลัวเสียงพูดจะไม่เข้าไมค์ครับ ได้ยินเสียงตบ
โอ้โห
ตบมือ
ไม่ไม่ไม่ต้องปรบมือนะ พูดเฮเฮอ่ะเฮเอานะเฮเอานะหน้ามา
เฮ้
สวยครับสวยสวย
ถ้าแบบเป็นโหแทนได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ครับอันนี้ไม่ได้ครับ
อันนี้ดังกว่าเลยอ่ะ
เดี๋ยวแขกรับเชิญแบบเสียขวัญครับ
ทำไมยังไม่หา
สามารถเลยนะครับ เริ่มเลยนะ
ใช่ครับ
โตครับ
ค่ะ
สัมภาษณ์เลยนะครับ
ใบสองใบไหมครับ มีใครจะดีแจกโกให้หมอ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่ออาบิเกลค่ะ
อาบิเกลอายุ
ซี่
อาบิเกลซีอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสี่ค่ะ
ไป
ยี่สิบสี่
ใช่หรอ
โสดไหมครับ
โสดค่ะ โสด
ใช่หรอ
พร้อมเปิดใจไหมครับ
เปิดใจเหรอ เปิดเปิดก็ได้นะ ก็ได้นะ มันอยู่ที่คนถามด้วยอะค่ะ
แล้วอย่างผมถามนี่เปิดใจได้ไหมครับ
อะไรนะคะ
ถ้าผมถามนี่เปิดใจได้ไหมครับ
อืม แล้วเราจะเปิดไหมอะคะ เปิดไหม
เปิดใจพร้อมเปิดตัวครับ
ลุงลุงลุงดี
เปิดเปิดใจอันนี้คือถอดถอดอะไรคะ ถอดใจเหรอ
อุ้ยที่ถอดใจคือแบบเอามาฆ่ากัน
ถอดหมูให้ครับ ถอดหมูให้เนี่ยข้างๆเนี่ยให้ไปอยู่ข้างๆอีกตัว
เฮ้ยพี่บูหลบหน่อยพี่มันเข้าเฟรมอ่ะ
แล้วถ้าเปิดใจนี่คือสเปคยังไงครับ ถึงจะเปิดใจ
สเปคเหรอ นี่นิสัยรวยก็พอค่ะแค่นั้นเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อนีออนมาสักคันนะเว้ยเข้าแก๊งเฮีย
บอดบอดเงินเงินที่ฝากที่ผมร้อย M นี่เอาเลยไหม
เอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวให้เลย พอได้ไหมครับ อย่างนี้พอได้ไหม แล้วสเปคยังไงครับที่โนเลย ไม่เอาเลย
อืม ไม่เปย์พอทนไม่หารนี่คือพอเลยค่ะ
อืม
จ้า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 
ก็คือต้องมีตังค์ใช่ไหมครับต้องมีตังค์หน่อยนิดนึงใช่ไหมครับถ้าจะเข้ามา
จ้าจ้าจ้า
มันมันก็ต้องนิดนึงอะค่ะ มันก็ต้องนิดนึง
อ๋อ
ต้องแบบนิดนึงอะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เจอก็คือจะแบบอย่างนั้นแหละ
โว้
<laughs>
โว้
อืมงั้นก่อนจากกันขอแบบว่า บอกรักพี่แจ็คได้ไหมครับพี่แจ็คอะไรเงี้ยบอกรักพี่แจ็คก่อนจากได้ไหมครับ
เฮ้ยมันบอกรักมันมันไม่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเผื่อแฟนอนาคตเขาเห็นแบบทำไงอะเนี่ยทีเนี้ย
เขาอยู่ตรงหน้าไม่ใช่เหรอ
มันก็ต้องมันก็ต้องหรือเปล่าคะมันถึงจะบอกได้อะ
กูมีร่างสังหรณ์
มีคำอื่นไหมถ้าอย่างนั้นไม่มีอย่างอื่นไหม
พี่โจ๊บพี่โจ๊บพี่โจ๊บต่อคิวเลยพี่โจ๊บ
คำอื่นเหรอครับ พูดคำไหนได้บ้างครับ ขอแค่มีชื่อแจ็คครับ
กูรูไป
ได้ได้อยู่
โอเคพี่โอเคปะ
ต้องฝากถึงพี่แจ็คเหรอคะ
ใช่ครับฝากถึงได้ไหมครับ
ฝากถึงเอาอะไรดีอ่ะ
บอกคิดถึงได้ไหมครับคิดถึงคิดถึง จุ๊บก็ได้ครับจุ๊บจุ๊บได้ไหม
ไม่มีคำ อื่นให้พูดแบบอย่าง
จุ๊บได้ไหมจุ๊บได้ไหมครับ
คิด
จุ๊บได้ไหม
คิไม่ทันไม่ใช่อะไร
ฝันดีก็ได้ครับฝันดีฝันดีนะคะพี่แจ็คอะไรเงี้ย
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
ฝันดีนะคะพี่แจ๊ค
เย้โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
จุ๊บมาพี่จุ๊บมาพี่จุ๊บมาตาคิวพี่ละ
เลิกกองเลิกกอง
ไปพี่จุ๊บอุ้มไปดิ
จุ๊บอยู่ไหนอ่ะ
ไหนอะ
ครับคนนี้ครับคนนี้ครับคนนี้ครับ
คนนี้เหรอครับคนนี้เหรอ
คุยได้ เออไม่ได้สีเดียด
คนนี้สัมภาษณ์ได้เหรอครับได้ไหมครับคนนี้สัมภาษณ์ได้ไหม
ใช่พี่บาร์บี้หรือเปล่าครับ
ใช่จ้ะทำไมจ๊ะ
แล้วคนยืนแจกใบเหลืองไอ้บี้ไอ้พี่ยืนแจกใบเหลือง
โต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 
แจกใบเหลืองอยู่
พี่มีกล้องอ่ะกล้องหายไปไหนอ่ะ
โตโตโต
ว่า
ขึ้นหลังกูขึ้นหลังกู
พี่ไปก่อนก่อนจะสัมภาษณ์พี่ดู
สัมภาษณ์ได้ไหมครับคุณบาร์บี้สัมภาษณ์ได้ไหม
ที่มือ เขาอะ
สัมภาษณ์ได้จ้าสัมภาษณ์
ได้ใช่ไหม
ว่าไงจ๊ะ
โอเคครับโอเคลูคัสเอาร่มร่มร่มลงดิลูคัสไอ้คนนี้ต้องต้องเมมเมมเลย
เก็บเก็บที่มือก่อนดีไหมใจคอไม่ดีเลยนะ
ลุงลุงเอาแขกรับเชิญมาข้างๆหน่อยลุง
ได้ครับได้ครับแขกรับเชิญ
ขอกล้องหน่อยครับพี่กล้องไม่มีเลยครับพี่
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อบาร์บี้จ้า
อายุเท่าไหร่ครับ
ชื่อขุน
สิบห้าจ้า
โสดไหมครับโสดไหม
โสดจ้า
โตอย่าออกสีหน้าโตอย่าออกสีหน้า
ขอบริจาค normal หน่อยได้ไหม
พร้อมเปิดใจไหมครับพร้อมเปิดใจเปิดใจไหมถ้าถ้าโสด
กระเป๋า
พร้อมเปิดใจไปอยู่ที่คนเข้ามามากกว่า
อ่ะอ่ะผมผมผมอยากรู้ ผมอยากรู้ถ้าสมมติว่าผมทองเนี่ยผมทอง ใส่แว่นข้างบนเนี่ยพอจะได้ไหมครับ
หนึ่งสี่หนึ่งสาม
ว้าว
ได้เรื่อง
ทำอะไร
หวานเจี๊ยบ
ได้จ้า แต่ไม่ใช่คนที่แบบว่าเคยมาแล้วแล้วก็ออกไปอ่ะ
อ๋อ มันออกฟรีเลยนะเมื่อกี้ไอ้นั้นอ่ะ <laughs> มันออกมันตอมอฟรีเลยนะ
ออก
อืมแล้วคนแบบไหนที่ที่ที่โนครับไม่เลย
คนที่มีคนอื่นไงจ๊ะ
ว้าย
ถูกไหมล่ะใครๆก็ไม่ชอบคนที่มีคนอื่นอยู่แล้วถูกไหมล่ะ
อ่าถูกต้องครับถูกต้อง ก็ขอบคุณครับ ประมาณนี้
ไอ้จ้า
ถ้ารักมันเศร้า
วาร์ปครับต้องดู
ดื่มดื่มเหล้า
ต้องวาร์ป
กับ
วาร์ปได้ไหมครับอ่ะวาร์ปได้ไหม
ว้าอะไรว้าได้สิ
นั่นไงไปละโอเค วาร์ปละไป
แจกวาร์ปนี่ไงวาร์ป
แยกย้ายเลย
โอเคครับขอบคุณครับ
พี่ยูจะเอากับเขาได้ปะล่ะ
ไม่มีอะไรครับ
เสียงรถไอติมมาจากไหนอ่ะ
ต้องเข้าไปกิน
สัมภาษณ์ได้ไหมครับคุณผู้หญิงสัมภาษณ์ได้ไหม
ต้องต้องเข้าไปดู
อ๋อ ได้ค่ะได้
ครับ
นี่ครับหันกล้องมาทางนี้หน่อยหันกล้องมานี่หน่อยนี่สัมภาษณ์เลยนะครับ
ไหนอ่ะโอ้ยคนรู้จักเพลคัสหลายรู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามเลยนะครับ
เยอะเกินอ่ะจำไม่
เอาก็ที่เมื่อก่อนเราเจอกันบ่อยๆไงที่เราไปซ้อมด้วยกันอะ
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก็ได้ครับมานี่ก็ได้นี่
ตอนนั้น
ไอรูปีมันมันอยู่ไหนนะ เดี๋ยวสัมภาษณ์เลยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อนีโมค่ะ
ชื่อนิโมอายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบค่ะ
โสดไหมครับ
โสดครับ
โสดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วคนที่เข้ามาเปิดใจไหมครับเปิดใจไหม
คนที่เข้ามาเปิดใจไหมไม่ไม่เปิดค่ะ
ไม่ หมายถึงว่าตอนนี้เปิดใจไหมครับ
ตอนนี้ไม่เปิดค่ะ
อืมไม่เปิดถ้าสมมติว่าสเปคเป็นยังไงครับสเปค
สเปคเหรอ ชอบคน ชอบคน พูดได้เหรอ
พูดได้ครับพูดได้พูดได้พูดมาเลย
ชอบหนุ่ม boxing ค่ะ
อืมชอบหนุ่ม boxing เสียงขาวๆใช่ไหมครับขาวๆใช่ไหม
ค่ะ
เออครับเหรอครับ
เน้นพอดีเน้นซาวอะค่ะ ไม่เน้นอย่างอื่น
เน้น taste ใช่ไหมครับ taste ดีอะไรเงี้ย taste ดีเสียงขาวต้องต่อยเก่งไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องค่ะ ขอขอซาวดีก็พอ
อืม เน้นแค่เสียงใช่ไหมครับเน้นแค่เสียงใช่ไหม หน้าตาไม่ไม่ไม่ต้องใช่ไหมครับหน้าตา
หน้าตาไม่ต้องค่ะเน้นซาว
อืม แล้วคนแบบไหนที่ไม่เลยไม่เลยถ้าจะเข้ามาแล้วเป็นอย่างเงี้ยไม่เลย
อ๋อแบบไม่เลยเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ชอบผู้ชายหยาบคายค่ะ ชอบผู้ชายพูดเพราะ
เออสวัสดีครับ
อย่างนี้ได้ไหมครับแบบพูดครับพูดคะทุกทุกรอบอะไรเงี้ย
ใช่เลยค่ะ สเปคเลย
ชอบไหมผู้ชายพูดค้าขาครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวแก๊งเราไปเล่น airdrop ไปแล้วนะครับ
<laughs> ชอบไหมครับผู้ชายพูดค้าขาอะไรเงี้ย
ชอบมากค่ะ สเปคเลย
เช่นฝันดีนะคะชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
ครับอ้วน
ครับเธอ
อืม
ล่างนัชนอได้ส่งความรัก เอ็กซ์ หนึ่ง ต้องให้
อืมชอบครับทรงครับเธออย่างงี้ใช่ไหมครับบอกฝันดีก่อนนอนใช่ไหมครับอืม ตอนนี้แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดใจใช่ไหมครับ
ยังค่ะ
ไม่เปิดใจเดี๋ยวทักไปนะครับ
โอเคค่ะ
อ่างั้นก่อนจากบอกฝันบอกฝันดีพี่แจ็คให้หน่อยไหมครับผมชื่อแจ็คครับ บอกฝันดีพี่แจ็คหน่อยครับ
สวัสดีนะคะพี่แจ๊คโจ๊กมั่ว
อ่าขออีกรอบครับขออีกรอบ
พี่แจ็คยิ้มแฉ่งพี่แจ็คยิ้มแฉ่ง
ขออีกรอบได้ไหมครับ
ฝันดีนะคะพี่แจ๊คโจ๊กมั่ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับที่สละเวลาให้ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
หนึ่งจุดหนึ่งเด้อ
ไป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 
เปิดตู้เปิดตู้
พี่แจ็คคุ้มจัดอะวันเนี้ยพี่แจ็คกูคุ้มจัดอะไอ้เหี้ยบอกเลย พี่แจ็คคุ้มจัดอะ
เฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้น
เน็ตนีโม่
โรงพยาบาล
ถูกใจให้เพิ่มได้นะครับ คนดูคนไหนถูกใจให้เพิ่มได้นะครับ
เดี๋ยวพี่เดชขึ้นมา
เดี๋ยวจะไปเติมกาชาเนี่ยครับ จะไปตีบวกปืนเนี่ย ถูกใจให้เพิ่มได้นะครับ
แทน
เดอร์พี่ปั๊มเดอร์ขับรถหวาดเสียวจัด
เอางี้ผลงานเป็นไงเห็นผลงานเป็นไงพี่แจ็คว่าไง ถามก่อนพี่แจ็คว่าไง ผลงานดีหรือเปล่าอะผลงานดีหรือเปล่า
ใครมันขับ รถไว้เฮีย
ส่องไฟ
เฮียบีท
อะไร
ตาไม่มองด้านบนวะ
นายทุนเป็นไงนายทุนถูกใจหรือเปล่าอันนี้
ด้านหน้ากันพี่มองด้านบนทำไม
ไม่ก็เมื่อกี้มันเห็นว่ามันติดมึงก็หลบได้ไอ้เหี้ยมันก็หลบออกมาสิ
พี่ก็ต้องทำตัวให้เตี้ยๆไง
ร้อยเปอร์เซ็นต์บอกต่อเลยงานดีเยสเค
ดีดีดีๆเดี๋ยวไปโดนเขา
คือกูผิดใช่ไหมกูทำกูทำตัวอย่างเงี้ยฮะไอ้เฮีย
กูสูงนิดนึงกูกูผิดเนาะ
ไม่ถ้ากูคว้าอาวุธมันจะเปลี่ยนท่าวะเออมันก็ไม่หยุดเต้นนี่หว่า
ลุงเห็นที่ผมส่งไปบ้านที่พักเราอะในแชทอะ
ที่พักอุ้ยอ๋อเขาชวนอะไรอ่ะ
ชวนอะไรอ่ะ
เออชวนอะไรอ่ะ
ยี่ไม่รู้คันเรา ลูคันเรา
เอาอันนี้อันนี้ไม่ได้ผิด
ขึ้นอ่ะ
อันนี้ไม่ได้ผิดที่ผมนะ เอาอันนี้ไม่ชนอะไรไม่รู้นะ
ที่พักที่ผมส่งไปอะในแชทอะ
แนะนำท่านอื่นเลยครับฟิลแฟนสุด
ดูหน่อยที่พักอะที่พัก
เมื่อดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วอย่าลืมกด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และสมัครเป็นสมาชิก เพื่อเข้ามาเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี กันด้วยนะครับ